สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สุก็มีสิ่งดีๆ มามอบให้กับทุกท่านอีกอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ Honda นะคะ เป็นตระกูล Honda เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ แล้วเป็นรถที่เข้าใหม่วันนี้เลยนะคะ สดๆร้อนๆเลย ได้มาเป็นรุ่นสีขาวค่ะอ่าด้านหน้านะคะ ไฟ แอล อี ดี บวกไฟ Daytime Running มาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านข้างค่ะ ล้อค่ะ เป็นล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ติดยังมีโลโก้ของ Honda ติดอยู่เลยนะคะ กระจกมองข้าม เปลี่ยนกระจกไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมาให้นะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังค่ะเป็นไฟทับทิมนะคะ สีแดงสวยงามตัดกับสีของตัวรถคือสีขาวนะคะ มีกล้องมาให้เนื่องจากว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อปของ HR-V นะคะอ่าดูภายในกันค่ะ ด้านหลังสัมภาระพื้นที่สัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ของรุ่นนี้ อ่าดูรอบๆเลยค่ะ สวยงาม เดิมๆเลยนะคะ รุ่นนี้เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วสุก็นำมารีวิวให้ท่านๆได้รับชมกันนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ของผู้โดยสารฝั่งผู้โดยสารก็ถือว่ากว้างขวางนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ด้านหนังด้านหลังผู้โดยสารสามารถนั่งได้ถึงสามคนนะคะ โดยที่สามท่านโดยที่ไม่มีการเบียดเสียดกันเลยนะคะ ฝั่งของคนขับค่ะ แน่นอนว่าอ่าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็จอทัชสกรีนมาให้นะคะ สติกเกอร์ยังติดให้อยู่เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะอ่าอ่าถือว่าสวยงามมากเลยนะคะ ดูภายในนะคะอ่าสุนั่งยังยังสุนั่งยังไม่รู้สึกว่าเบียดนะคะ รุ่นนี้ถือว่าโอเคเลย ตอบโจทย์เลยนะคะ แล้ววันนี้สุมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่สนใจสำหรับ HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ รุ่นตัวท็อปรุ่นนี้นะคะ เป็นราคาพิเศษมีให้เฉพาะผู้ที่จองผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วจองผ่านใช้เงินแค่ สิบ ใบแดงเท่านั้นก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของรถ HR-V รุ่นนี้ได้นะคะ สนใจติดต่อกลับสู่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ หาไม่เจอหาง่ายๆค่ะ อยู่พิกัดอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศิริรักษ์มีนบุรีกรุงเทพนะคะอ่า หาง่ายๆค่ะหาไม่เจอ อย่าลืมนะคะ ติดต่อกับสุ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะว่าสุจะพามาพบกับรถรุ่นไหน ที่จะให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องเพจบวรชัยออโต้คาร์รถมือสองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย